สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับ วีโก้ ปั้มน้ำขาดครับ นี่ หลุดโบกออกมาเลยครับ ขาดโชคดีอยู่บ่เป็นหยังหลาย ไม่เป็นอะไรเยอะครับขับเพาไอ้ปั๊มน้ำคอปั๊มน้ำขาด เราก็ไปครับป้อมใต้ตรงนี้ครับ ไปนะ อันนี้ลูกล็อกครับก่อน แล้วก็ถอดตัวเด้งดึงข้างล่างด้วยครับตัวเด้งดึงตัวเด้งสายพาน น้ำไม่โตเลยครับ เป็นตัวล็อกตัวเด้งสายพานด้วยแล้วก็เป็นตัวยึดตัวน้ำในตัว ปั๊มน้ำ นี่เอาไว้นี่ นี่เอา โอ้ กินยังอีกนี่ไงออกมาแล้ว โอ้ย แล้ว อุ้ยน็อตนี่คลายเลยตัวนี้ ดู มึงดู โอ้ เดี๋ยวได้ของใหม่เดี๋ยวมาประกอบแล้วครับ พรุ่งนี้ต่ออีกครับ ดีมากันนะ ดูนะ ถ้าเราใส่ ไม่ตกแล้วครับ แล้วกล้วยก็อย่าไปไล่น็อต ใส่น็อตให้แน่นก่อนกาวแห้ง กดเซียนคือ ออกยากสำหรับคนทำ เอา ไดชาร์จประกอบเสร็จฐานไดชาร์จเรียบร้อย ทำน้ำมาเรียบร้อย ต่อไปก็เป็นคิวตัวนี้ครับ โมเล่เผาลูกเบี้ยว นี่ด้านหน้านะครับ ให้หายเนี่ย นี่ล็อกตัวเด้ง ตัวเด้ง เราใส่ตัวดันแล้วเราก็ใส่ตัวลูกรอกเข้าไปครับ ลูกรอกอย่าให้แหวนหล่นนะครับ เราขันน็อตล็อกให้พอประมาณไม่ต้องเยอะครับตัวนี้ เราก็จะมาปลดสลักตัวนี้ออกครับ อึ๊บนะ ทีนี้ก็เป็นคิวของพัดลมครับ คิวของพัดลมเข้าไปแล้วครับ ครับเป็นน็อตอีกสี่ตัว ครับมาขันต่อครับขันน็อตให้แน่น ตัวนี้ครับนี่คือปลั๊กเซ็นเซอร์ตัวบนนะครับ เซนเซอร์ตัวบนสายพาน ครับ นะนี่ อันนี้เข้าร่องตรงนี้นะครับ ไดชาร์จมาตัวรอก แล้วก็มาตัวคอมแอร์ตรงนี้ครับ แล้วก็มาคิวต่อมาก็คือ ตัวตึง ถ้าเก่าเป็นเนาะ ครับ เห็น เนาะ ก็จะเป็น จะดันแตก โอ้เซียนนี่เดียว เติมน้ำหล่อเย็นครับ ใส่ขวด ครับผม ประกอบเรียบร้อยแล้ว ประกอบเสร็จ แล้วก็มาดูตรวจสอบรายละเอียดนะครับ ตรวจสอบรายละเอียดสายพงสายพานหม้อน้ำอันนี้ก็เหลือไว้ก่อน เดี๋ยวจะไล่อากาศก่อน เดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องครับ หนึ่งสองสาม สตาร์ทดูครับ โอเคไปดูหม้อน้ำสิ เบิ่งน้ำเนาะ การไล่อากาศน้ำไม่รั่วจากปกติ ไม่ไล่เข้าไปน้ำผม8 ลิตรครับ ใช้น้ำยา หม้อน้ำ กดแปดกดแปดกดแปด เรียกอากาศที่มันไล่อากาศ ครับ เสร็จเรียบร้อยครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ